สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเคยคิดไหมครับว่าหอมหัวใหญ่ที่เรากินมาตลอดชีวิตอาจกลายเป็นยาพิษหลังวัย 60 ได้เพียงแค่ปอกเปลือกผิดวิธีหรือเก็บไม่ถูกต้องก็เปลี่ยนจากยาบำรุงหัวใจให้กลายเป็นตัวการทำร้ายลำไส้และปวดข้อได้ในฐานะคุณหมอประเสริฐผมไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณเลยครับวันนี้ผมจะมาเผย9ความลับเพื่อแก้ไขโดยเฉพาะข้อที่ 9 ที่สำคัญที่สุดใครสงสัยพิมพ์คำว่าเชื่อหมอในคอมเมนต์เลยนะครับเราไปชมกันเลย หมวดที่ 1 การเลือกหอมหัวใหญ่หลายคนสงสัยว่าหอมแบบไหนก็เหมือนกันหมดใช่ไหมครับนี่คือความเข้าใจผิดอันดับแรกที่ผมเจอประจำเวลาไปเดินตลาดกับคนไข้คือการเลือกหยิบหอมลูกสวยหรือลูกถูกสุดลงตะกร้าคิดไปเองว่ามันก็เหมือนกันเอาไปทำกับข้าวอะไรก็ได้รสชาติคงไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ความจริงแล้วสำหรับร่างกายวัย 60 ปีขึ้นไปการเลือกผิดชนิดอาจสร้างภาระให้ร่างกายโดยไม่จำเป็นครับในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์เมื่อเราอายุมากขึ้นเยื่อบุทางเดินอาหารจะบางลงการผลิตกรดในกระเพาะเพื่อย่อยอาหารก็ลดน้อยลงตามธรรมชาติหอมหัวใหญ่แต่ละสีมีปริมาณสารประกอบกัมมันหรือซัลเฟอร์ต่างกันหอมหัวใหญ่สีเหลืองที่เราคุ้นเคยมีซัลเฟอร์สูงมากซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดก๊าซในทางเดินอาหารวัยหนุ่มสาวอาจไม่รู้สึกอะไรแต่ผู้สูงอายุที่มีระบบย่อยอ่อนแอซัลเฟอร์สูงเกินไปจะทำให้ท้องอืดแน่นท้องหรือรู้สึกเหมือนมีลมตีขึ้นมาที่หน้าอกจนหายใจลำบากหลังกินข้าวหลายท่านเข้าใจผิดว่าเป็นโรคหัวใจทั้งที่จริงๆมันคือแก๊สจากหอมสีเหลืองครับอาการบ่อยๆคือความอึดอัดที่ช่องท้องด้านบนบางคนเรอเปรี้ยวหรือแสบร้อนกลางอกคล้ายกรดไหลย้อนนี่แหละครับสัญญาณเตือนว่าร่างกายกำลังประท้วงสารที่ย่อยยากเกินไปงานวิจัยจากสถาบันโภชนาการชั้นนำยืนยันหอมแต่ละสีให้คุณค่าต่างกันชัดเจนโดยเฉพาะหอมแดงใหญ่หรือหอมสีม่วงมีสารแอนโทไซยานินต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดวิเศษ ช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดลดไขมันเลวปกป้องเซลล์สมองไม่ให้เสื่อมเร็วผมอยากให้ทุกท่านหยุดหยิบหอมแบบสุ่มๆแล้วเลือกให้ตรงสุขภาพตัวเองถ้ากระเพาะอ่อนแอย่อยยากเปลี่ยนมาใช้หอมสีขาวแทนรสหวานตามธรรมชาติอ่อนโยนต่อลำไส้มากกว่าแต่ถ้าอยากดูแลหัวใจและสมองเน้นหอมแดงสีม่วงครับการเลือกอาหารให้ตรงร่างกายคือการใช้ยาจากธรรมชาติที่ปลอดภัยที่สุดอาหารปกติอาจให้สารอาหารไม่ครบการเลือกหอมถูกสีจึงเติมวิตามินแร่ธาตุที่วัยนี้ดูดซึมยากผมขอเล่าเรื่องป้าสมพรคนไข้คนเก่งของผมป้าบ่นว่าช่วงหลังกินอะไรก็อึดอัดผลเลือดไขมันสูงทั้งที่ระวังของทอดพอผมไปสำรวจครัวแนะนำให้เปลี่ยนจากหอมเหลืองเป็นหอมขาวตอนเช้าช่วยย่อยและหอมแดงมื้อเย็นบำรุงหัวใจผ่านไป2 เดือนป้ากลับมาหน้าสดใสผลเลือดดีขึ้นอาการท้องอืดหายเป็นปลิดทิ้งจำไว้ครับอยากบำรุงหัวใจเลือกสีม่วงกระเพาะอ่อนแอเลือกสีขาวนี่คือกฎเหล็กใช้ได้ตลอดชีวิตหมวดที่ 2 การปอกเปลือกผิดวิธีจนทิ้งขุมทรัพย์เรื่องที่ 2 ที่ผมเห็นแล้วเสียดายแทนคือตอนคุณพ่อคุณแม่ยืนปอกเปลือกหอมทิ้งทีละชั้นจนเหลือแต่เนื้อขาวเนียนข้างในเราถูกสอนมาว่าชั้นนอกสกปรกเหนียวเคี้ยวยากแต่รู้ไหมครับนั่นคือการโยนยาวิเศษทิ้งลงถังขยะอย่างน่าเสียดาย เหตุผลทางวิทยาศาสตร์น่าทึ่งคือเปลือกชั้นนอกสุดแบบกระดาษแห้งและเนื้อเยื่อชั้นแรกติดเปลือกมีสารควอซิทินเข้มข้นที่สุดสารนี้คืออัญมณีสำหรับวัยเกษียณลดการอักเสบตามธรรมชาติบรรเทาปวดข้อเข่าข้อศอกขัดข้อที่เรามักเป็นบ่อยๆ นอกจากนี้ยังช่วยลดความดันโลหิตให้สมดุล เมื่ออายุมากร่างกายอักเสบง่ายสารนี้เหมือนเกราะป้องกันไม่ให้ลุกลามเป็นโรคเรื้อรังหลายคนปวดข้อโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือตึงตัวตอนเช้าเพราะขาดสารต้านอักเสบการทิ้งเปลือกชั้นนอกเท่ากับทิ้งโอกาสดูแลข้อต่อไป 80% ครับ ผลศึกษาพบผู้รับควอซิทินต่อเนื่องเสี่ยงโรคหัวใจและความดันสูงลดลงชัดเจน ผมแนะนำหยุดลอกเปลือกหลายชั้นลอกเฉพาะชั้นกระดาษแห้งพอเก็บเนื้อเยื่อชั้นแรกสีเขียวอ่อนหรือม่วงเข้มไว้ทานให้มากถ้าปอกยากนิ้วไม่มีแรงลองแช่น้ำอุ่นสักครู่หรือไมโครเวฟนับ 1-10 ความร้อนน้อยๆทำให้เปลือกหลุดง่ายเหมือนปอกกล้วยไม่เจ็บนิ้วและเก็บรากไว้ตัดทีสุดท้ายป้องกันก๊าซบ้าตาพุ่งออกมาแม้มีผลิตภัณฑ์เสริมควอซิทินขายแพงแต่ไม่มีอะไรดีเท่าจากธรรมชาติการปอกถูกวิธีคือประหยัดเงินได้ยาชั้นเลิศจากครัวลองดูตัวอย่างลุงสมศักดิ์คนไข้ผมลุงดันสูงปวดเข่าเรื้อรังทำกับข้าวเองปอกหอมเกลี้ยงเพราะกลัวพิษคุณหมอประเสริฐแนะลวกน้ำอุ่นก่อนปอกเก็บชั้นนอกไว้ลุงทำตามรู้สึกร่างกายเบาปวดเข่าลดไม่ต้องกินยาแก้ปวดบ่อยนี่คือพลังอาหารถูกวิธี ครั้งหน้าปอกหอมใจเย็นใจเย็นนะครับสารอาหารดีที่สุดอยู่ใต้เปลือกนิดเดียว หมวดที่ 3 การเก็บรักษาผิดวิธีจนกลายเป็นยาพิษในตู้เย็น เรื่องที่ 3 อันตรายผมต้องเตือนด้วยความห่วงใยคือการเก็บหอมหัวใหญ่เกือบทุกบ้านกลับจากตลาดโยนถุงพลาสติกเข้าตู้เย็นทันที หรือวางกองกับมันฝรั่งคิดว่าความเย็นช่วยสดนานแต่ผิดมหันต์ครับ ตู้เย็นชื้นสูงเกินไปสำหรับหอมความชื้นทำลายเซลล์หอมนิ่มเละเร็ว และเชื้อราเพาะง่าย โดยเฉพาะแอสเปอร์จิลลัสสร้างสารพิษทำลายตับวัย 60 เจอภูมิคุ้มกันตับไม่เต็มที่ทานอาหารปนเปื้อนเชื้อราแม้น้อยอาจแพ้รุนแรงท้องเสียขาดน้ำอันตรายมาก อย่าวางใกล้ ถ้า ฝรั่งเด็ดขาดมันฝรั่งปล่อยก๊าซเอทิลีนเร่งหอมเน่างอกเร็วเหมือนเพื่อนบ้านไม่ถูกกันอาการเบื้องต้นจากพิษเชื้อราคือวิงเวียนคลื่นไส้ผื่นคันสะสมนานกระทบไตกรองของเสีย รีบนำหอมออกจากถุงพลาสติกตอนถึงบ้านหาตะกร้าหวายหรือตะกร้ารูระบายวางที่อากาศถ่ายเทไม่โดนแดดตรงอุณหภูมิห้องปกติดีที่สุดปล่อยหอมหายใจป้องกันเชื้อรารักษาคุณค่าทางยานาน ข้อยกเว้นถ้าปอกหั่นกินไม่หมดใส่กล่องปิดสนิทหรือซิปล็อกแช่ตู้เย็นรีบกินใน 3 วันหอมหั่นแล้วดูดกลิ่นเชื้อโรคง่ายการใส่ใจความสดคือลงทุนคุ้มค่าอาหารสะอาดคือยาแต่ปนเปื้อนคือภาระ ผมเคยเห็นครอบครัวท้องเสียยกบ้านเพราะหอมนิ่มมีราดำนิดๆเอาไปปรุงเพราะเสียดายค่ารักษาแพงกว่าหลายเท่าจำไว้ครับประหยัดดีแต่สุขภาพมาก่อนยอมทิ้งหอมลูกเดียวดีกว่ารักษาเจ็บป่วยรุนแรง หมวดที่ 4 การกินหอมดิบศัตรูกระเพาะอ่อนแอ คุณพ่อคุณแม่ชอบอาหารแซ่บใช่ไหมไม่ว่าจะยำวุ้นเส้นยำถั่วพลูหรือหอมซอยคู่หมูสะเต๊ะแต่ปัญหาที่คนไข้ถามบ่อยคือแสบร้อนกลางอกจุกเสียดหลังกินหลายคนคิดเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆสัญญาณอันตรายจากกระเพาะครับ หอมดิบมีสารกัมมันเข้มข้นกระตุ้นกรดกระเพาะรุนแรงไว้สูงเยื่อบุบางการกินดิบเหมือนราดน้ำมันบนกองไฟกรดไหลย้อนทรมานนอนไม่หลับงานวิจัยสมาคมโรคทางเดินอาหารระบุผู้สูงอายุทานหอมดิบมากเสี่ยงอักเสบกระเพาะสูง 3 เท่า อาการแน่นท้องลมดันปวดมวนท้องคล้ายท้องเสียไม่ใช่แก่เฉยๆแต่ร่างกายจัดการกัมมันสดไม่ได้ผมเล่าเรื่องลุงบุญชอบยำแต่ตื่นกลางดึกแสบอกหลังผมแนะวิธีต่อไปลุงกลับมากินยำสุขใจ วิธีแก้หากอยากกินสดใช้น็อกน้ำแข็งซอยหอมแล้วแช่น้ำเย็นจะ15 นาทีดึงสารเผ็ดก๊าซมะถันออกแต่คงความหวานกรอบลดภาระกระเพาะมหาศาลใครชอบหอมกรอบหวานพิมพ์ กรอบในคอมเมนต์ให้ผมชื่นใจหน่อยครับ หมวดที่ 5 หอมที่เริ่มงอกอ่อนโปรดอย่าทิ้งของดีชัดๆ หัวข้อนี้ผมอยากเปลี่ยนความคิดทุกท่านหลายคนฝังใจว่ามันฝรั่งงอกมีพิษร้ายจริงครับ แต่หอมหัวใหญ่ไม่ใช่ เจอต้นเขียวงอกจากหัวหอมอย่ารีบโยนทิ้ง ในเชิงชีววิทยาต้นอ่อนคือศูนย์รวมสารอาหารหอมงอกย้ายวิตามินแร่ธาตุไปรวมที่ต้น เพื่อเจริญเติบโตต้นเขียวมีวิตามินซีต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าหัวหอมเดิมหลายเท่าสำคัญสำหรับผู้สูงอายุซ่อมเนื้อเยื่อบำรุงสายตาพร่ามัว ทิ้งต้นอ่อนเหมือนทิ้งวิตามินฟรี เนื้อหอมอาจนิ่มบ้างแต่ปลอดภัย 100%ผลศึกษาเกษตรชีวภาพยืนยันอย่านำทำอาหารเฉยๆตัดต้นเขียวซอยใส่ไข่เจียวโรยซุปหอมละมุนคล้ายต้นหอมญี่ปุ่น ลองปักหอมงอกในกระถางริมหน้าต่างเห็นเติบโตทุกเช้าบำรุงจิตใจลดเหงางานอดิเรกเรียบง่าย แต่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพจิตวัยเกษียณลองเริ่มวันนี้เลยครับ หมวดที่ 6 ความเสียดายอันตรายถึงชีวิตกับหอมขึ้นรา หัวข้อซีเรียสสุดผมเข้าใจคนรุ่นเราถูกสอนประหยัดเสียดายเงินหามาหนักแต่เสียดายนี่แหละส่งคนไข้ผมเข้าฉุกเฉินหลายราย เห็นหอมมีจุดราดำเนื้อนิ่มบางจุดคิดปาดทิ้งล้างน้ำผัดร้อนเชื้อตายหมด แต่เชื้อราสีดำเทาคือแอสเปอร์จิลลัสผลิตไมโครท็อกซินทนความร้อนสูงต่อให้ต้มเดือดพิษยังอยู่รากไฮฟี่ชอนลึกไปเนื้อขาวที่ดูสะอาด ไว้สูงตับไตช้าลงรับพิษนิดเดียวอาจตับอักเสบ ไตวายอาการอ่อนเพลียปวดข้อสมองตื้อคิดว่าแก่แต่จริงอักเสบจากอาหารสกปรกงานวิจัยเตือนสะสมไมโครท็อกซินสัมพันธ์มะเร็งตับ ผมสั่งเลยหยุดเสียดายทันที หอมมีราดำนิ่มมีน้ำเมือกทิ้งทั้งลูกอย่าเฉือนเงินไม่กี่บาทเทียบไม่ได้กับฟอกไต หรือค่ารักษาเลิกทานแต่สดสะอาดคือรักตัวเองและลูกหลานที่ดีที่สุดประหยัดแลกชีวิตคือประมาทใหญ่สุดเลือกดีที่สุดให้ร่างกายคุณครับเพียงร่างเดียว หมวดที่ 7 ผัดหอมด้วยไฟแรงความใจร้อนทำร้ายร่างกาย ความเข้าใจผิดข้อ 7 คือใจร้อนทำอาหารเปิดไฟแรงสุดให้หอมสุกไวกลายน้ำตาลทองทันใจ แต่ในกระทะร้อนจัดไม่ใช่อร่อยปลอดภัย หอมโดนร้อนสูงเร็วน้ำตาลไม่กลายอะคริลาไมด์สารอันตรายเชื่อมโยงอักเสบเรื้อรังต้นเหตุโรคเสื่อมวัยที่วัย 60 ต้องหลีกเลี่ยงร่างกายขับพิษก่ออักเสบช้าลงทานหอมไม่บ่อยสะสมทำให้เพลียปวดเมื่อยหาสาเหตุไม่ได้ ไฟแรงยังทำลายพรีไบโอติกอาหารแบคทีเรียดีลำไส้ขาดแล้วท้องผูกอืดง่ายเปลี่ยนมาไฟอ่อนครับช้าๆได้พร่ามะกะ ผัดไฟอ่อนปานกลาง 25-30 นาที ดึงน้ำตาลธรรมชาติคาราเมลไซถูกต้องกลายพรีไบโอติกชั้นเลิศบำรุงลำไส้ขับถ่ายคล่องเสริมภูมิคุ้มกัน เล่าลุงประเสริฐชอบทำซุปหอมให้หลานแต่ใจร้อนผัดไฟแรงไม่นิดๆท้องผูมานานปวดไม่พอแน่รีไฟใจเย็นผ่านไปไม่นานลุงไม่ต้องยาระบายกระปรี้กระเปร่า ความอร่อยแท้ต้องปลอดภัยครับ หมวดที่ 8 มองข้ามสัญญาณภูมิแพ้แฝงคิดว่าเป็นโรคคนแก่ ข้อ 8 ละเอียดอ่อนไว้เลข 6 ภูมิคุ้มกันเปลี่ยนสิ่งที่กินปกติ 10 ปีก่อนวันนี้อาจประท้วงคนไข้มาหาผมแน่นอกหายใจไม่สะดวกผื่นคันหลังกินหอมคิดลมฟ้าอากาศ หรือแก่ย่อยไม่ดีแต่จริงๆภูมิแพ้หอมแฝงครับ เยื่อลำไส้เปราะสารหอมซึมเลือดกระตุ้นปฏิกิริยาไม่รุนแรงแบบแพ้กุ้ง แต่คันปากเสมหะคอปวดมวลลมตีถ้าฝืนกินอักเสบสะสมนำปัญหาเรื้อรัง สังเกตตัวเองถ้ากินหอมแล้วไม่สบายหยุด1สัปดาห์ถ้าอาการหายแสดงร่างกายขอพักหอมสุกเปื่อยก่อแพ้น้อยกว่าดิบความร้อนเปลี่ยนโปรตีนก่อแพ้ใครรู้สึกไวต่ออาหารพิมพ์ใช่ในคอมเมนต์เราจะฟังร่างกายพร้อมกันครับ หมวดที่ 9 ความลับน้ำตากับจัดการหอมถูกวิทยาศาสตร์ ข้อสุดท้ายสำคัญสุดคือยอมเสียน้ำตาให้หอมหัวใหญ่ชีวิตเราผ่านสุขทุกข์มาเยอะน้ำตาควรเป็นแห่งสุขไม่ใช่จากหั่นผักครับ วิทยาศาสตร์ มีดหั่นเอนไซม์เซลล์ทำปฏิกิริยาอากาศปล่อยก๊าซลอยเข้าตาเปลี่ยนกรดอ่อนแสบตาน้ำไหลแต่เอาชนะง่ายวิธี1แช่ตู้เย็น 15 นาทีความเย็นชะลอปฏิกิริยาวิธี 2 มีดคมกริบตัดนุ่มนวลลดก๊าซวิธี 3 เปิดพัดลมเป่าก๊าซพ้นหน้า เข้าใจธรรมชาติใช้วิธีถูกครัวจะรื่นรมสุขภาพดีเริ่มจากสุขในการเตรียมอาหารไม่ทนแสบตามีกำลังทำอาหารดีๆทุกวันหวัง9ข้อนี้ช่วยชีวิตวัยเกษียณสุขแข็งแรงความรู้มีค่าต้องลงมือเริ่มมื้อถัดไปเลยครับ ขอบคุณที่ฟังขอให้สุขภาพยอดเยี่ยมสุขภาพดีเริ่มที่ตัวเราคุณหมอประเสริฐอยากรู้หนึ่งอย่างที่คุณสัญญาจะเริ่มทำคืออะไรพิมพ์บอกในคอมเมนต์ถ้าประโยชน์กดไลค์ติดตาม มีความสุขทุกวัน แชร์ให้คนรักขอให้แข็งแรงแล้วพบใหม่ครับสวัสดี